ไปพี่น้อง ไปเถอะพี่น้อง
เออประมาณสองโมงครึ่งสูงสุด
สามโมงครึ่ง
สามโมงเช้าเด้อ สามโมงเช้าเด้อ
อ่าพี่น้องไปเที่ยว งานพี่น้อง โอ้ยจะเป็นลม เป็นตาย่านเลย ไปพี่น้องไป ไปเที่ยวงานกาชาดอยู่มุกดาหารพี่น้อง โอ้สวยชามเต้นฟิวตะพื้ตะพื้ ลมแฮง โจน <laughs> อือ มีโอกาสได้มาเที่ยวงานกาชาด อยู่มุกดาหารพี่น้อง
ตุ๊กตานะเฮ้ยหนึ่งดอกเก้าบาทสมมติได้แล้วได้เลยเรื่องปะ
อืม
เดี๋ยวจะสนใจนะไหม
เอ๊ะ
เพื่อว่าเพื่อว่าสมมติเจ้าเฮ็ดถึกเจ้าก็ได้
ตุ๊กตาใหญ่พี่น้อง นี่เนี่ย
ได้อะไร น้ำมันกลางคือสุดอะไรลูก เอาไปเลยสวยมากเลย เอาแล้วฝากไว้นะแล้วกลับมาอุดหนุนฝากไว้นะเอาด้วยนะ ถูกไหมสี่สิบบาท มาแต่ได้นะคะ
อืม โอ้โห มันลมแห้งพี่น้อง
ใจเด้อ
ซื้อกระเป๋าซื้อกระเป๋าตังค์ให้น้อง
นี่นะเอาเลยพ่อ
เอาแบบนี้บ่
กระเป๋าก่อน ไปไหนไหมคะ
เอาแบบนี้บ่
ลูกค้าสอบถามได้นะคะ
กระเป๋าใช้เงินนี่แหละนี่อันนี้เท่าใดนี่
ร้อยเดียวจ้า ดูไปไหนบอกได้นะคะ
แบบใดดี
นี่กับจ้า
นี่นี่อันนั้นนี่แบบ
อืม
จระเข้
อืม
มันมันอันนี้วางตั้งเป็นบ่
กระยามันแนวมัน
แนวมันบ่
แนวมัน เบิ่ง
งามบ่ อันนี้บ่
บ่เอานี่มันมันมัน
นั่นนี่บ่เอาบ่ อันนี้ก็งามผู้เฒ่า งามอยู่เลย นี่อันนี้แบบนี้
เริ่มนำบ่ดี เริ่มนี่บ่ อืมเท่ดีเอา
อันนี้ น้อยคนประจัก อันนี้เอออันนี้เงินไปอยู่นี่
หืม อันนี้เป็นโซนโซนของกินเด้อ โซนอาหารพี่น้อง หืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะ เจอเจอกับตุ๊กติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมารอบๆบริเวณบูธกิจกรรมไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดและถูกที่สุดค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะว่าคุณลูกค้าจะได้พบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ เอาไปได้ค่ะเอาไปได้ค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะก็จะได้รับของแจกของแถมไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เตารีดหม้อหุงข้าวเตาปิ้งย่างรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่วันนี้สยามเราแจกให้กับทุกๆท่านที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ทางสยามของเรายังมีบริการส่งสินค้าให้ลูกค้าจัดส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ ฟรีด้วยค่ะ
สิเวลา
ส่วนลด มีเวาเชอร์สูงสุดถึงหนึ่งพันบาทโอ้โห ลดเยอะมากๆค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้ากันก่อนดีกว่านะคะสำหรั นะคะตอนนี้เราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกใช้หลากหลายแบรนด์ที่นำไปใช้ไฟฟ้ามีปัญหาขัดข้องชำรุดนะคะ เราก็ยินดีเปลี่ยนคืน เปลี่ยนคืนสินค้าให้คุณลูกค้าภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่ซื้อไปค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะคะ
อาจจะเป็นงานกาชาดเลยพี่น้อง
แล้วก็สินค้าต้องมี รุ่นเดียวกันรหัสเดียวกันแล้วก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะคุณลูกค้าก็สามารถทำการเปลี่ยน
อันนี้ไปทางบูธของกิน
และนอกจากนั้นค่ะนอกจากเราจะมีในส่วนของเครื่องซักผ้าแล้วนะคะเรายังมีเครื่องปรับ เรายังมีเครื่องปรับอากาศให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Samsung Haier Toshiba Hitachi นะคะวันนี้สาวแรกเริ่มต้นที่ สำหรับเครื่องปรับอากาศของเรานะคะเขาก็ยังมีการรับประกันในส่วนของคอมเพรสเซอร์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็มาดูกันที่รุ่นแรกเลยนะคะของแบรนด์ไฮเออร์เขาก็มีการรับประกันในส่วนของคอมเพรสเซอร์ สิบปี
เบาลูกใหญ่มาก
รับประกันตัวเครื่องตัวอะไหล่ห้าปีค่ะ มาพร้อมกับระบบอินเวอร์เตอร์ที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าไฟ save ค่าใช้จ่าย ประหยัดตังค์ในกระเป๋ามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะการทำงานเงียบนะคะเป็นการทำงานที่เงียบไร้เสียงรบกวนด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ตู้เย็นสองประตูขนาดหกคิวของแบรนด์โตชิบ้าค่ะ และ
สองสนใจสมัครแฟรนไชส์หรือ ไอ ดี ไลน์
ไม้ละสามสิบถุงละสามสิบ
มาแล้วค่ะ เจ๊หนึ่งปิ้งจิ้มแจ่วขอนแก่น
จ่ายเงินไหม
เอา
อร่อยสดใหม่ไม้ละสิบบาทสิบบาทค่ะ
เงินอยู่ทง จ่าย
มีทั้งเนื้อแจ่วหมูแจ่วเลือกอร่อยกันได้ราคาไม่แพงเนื้อย่างโคขุนเนื้อนุ่มหอมหมักเครื่องเข้าเนื้อย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเผ็ดร้อนๆของ
จ่ายแล้ว อืมนี่เลย ผัดหอย
เอาเฮ้ย อันนี้ได้จ้ะ
หึ ไหน
ใหญ่สุด
เออสีมีแต่สีเดียว ยังแต่สบาย
พ่อ พ่อ
อ่ะพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อตอนนี้กำลังเลาะชมงานกาชาด อย่าอยู่มุกดาหารพี่น้องเอาซื้อหยังอันนี้ซื้อกุ้งอ่าได้กุ้งใหญ่ <laughs> สมใจอยาก
แค่นี้เค้กกล้วยหอม
<laughs>